สวัสดีจ้าพี่น้อง ก่อนซดเอา ซดเอา แซ่บบ่ แซ่บบ่
กินไป
ฮะ
กินไป
บอกว่าแซ่บบ่คือแบบนี้จะเป็นอย่างค่ะ
มีด เออ ไม่ไปใส่
มีดอะไร
มีด
No ไม่รู้
บ่เห็น
เออ กินหมดบ่ข้าวผัด คือยังจังซั่น
โอ้
เบิด กินครึ่งนึง
โอ้ ยังเต็มอยู่
ฮะ เออ จักหน่อยเขาก็กินอีก
กินหน่อยแท้ คือกินหน่อยแท้ กินจักซ้อนนั่น
ก็เบิ่งเครื่องกันกับตัวนั้น
ตัวนั้นยังไหน ตัวนั้นผัดกะเพรา ก๋วยเตี๋ยว เอา เรามาสูตรก๋วยเตี๋ยวน้ำหลาน แบ่งเครื่องยังไหน
ก็บ่แม่นผัดกะเพราคือกันเลย
อันนี้ข้าวผัด อันนั้นผัดกะเพรา
โอ้ย มันก็แบ่งสันดาวสันก็กูก็แบ่งตัวนั้นแล้วกิน จักหน่อยกินอีกพี่
เออ จักหน่อยกินอีก เอาถุงใส่ไว้ น้ำซุปมัน น้องบีอาจแก่เขาไปสี
มาช่วยกันบ่แล้ว
ก็เลยไปซื้อข้าวผัดให้ ก็ไปเตะข้าวซอยแม่ กลับมาเมือง พากันมานั่งปอกบักอือพี่น้อง มาเมือง เต็มเฮียนอยู่ มานั่งปอกบักอือ
ก็มันบ่มีหยังเฮ็ดจ้ะ
น้องบีเอาเขาไปสี เขาเมิดกินซุเม็ดก็เลย พอดีแม่เราตากได้พอดี
บักอือ
ก็เลยเอาไปสีอีกสอบหนึ่งซะก่อน
ให้เด็กน้อยเฮ็ดซอย
แกใส่ล้อไป ควงล้อไปผู้เดียว <laughs> แม่เราเฝ้าเขา
ของหวาน
น้องบีก็เลยไปเตะเขาซอยแม่เสร็จก็เลยไปซื้อเอาเขามาให้ กลับมาเห็นแต่อีหยังกองเต็มอยู่พุ้น ส่วนเมนูกะแฮ่งรอติดตามมื้อแลงจะเฮ็ดเมนูหยัง แซ่บบ่ โอ้ย เฮ็ดหยังนั่น
จอย
เออ คักแน่เนาะ ม.ใดแล้ว ม.2 คือไปมุดอยู่หั่น ลมมันแฮงพี่น้อง ลมแฮงนะ อยู่พุ้นนั่งมันไง หม่องนี้ก็ไงอยู่ แต่ว่ามันแฮ่งไปทางพุ้นหมด จอยมาเอายา ใส่บ่รถ มาเอายาพาราไปกินก่อนเร็ว บ่ เดี๋ยวค่อยกิน กินข้าวแล้วมาเก็บอันนี้ไปไว้ แม่สิไปต้มหน่อไม้ บ่อยากให้ยายเฮ็ด เลยตั๋วลาวซื่อๆ บ่อยากให้ลาวมานั่งฝานนั่งหยังแหมพี่น้อง น้องบีบอกให้ลาวนอน น้องบีสิเฮ็ดเอา ลาวก็ไปงุมเอามาเฮ็ด ลมคักลมแน่ไงทวนๆ น้องบีแฮ่งออกขายไส้กรอกบ่ได้ คันขายนี่บ่หัดแน่นอนพี่น้อง น้องบีใส่ฝาซี่ใส่อันนั้นงุ้มแล้วก็แล้วเด้ ใส่ถาดใส่อิหยังงุ้ม เพราะว่าน้องบีมีมุ้งครอบน้อยๆ แหม ที่เขาเจ้างุ้มไอ้หมูปิ้งเอามาครอบอยู่
ลงไปเล่นน้องหน่อยแล้ว
หืม
ลงไปเล่นน้องหน่อย
มันขายบ่ได้แล้ว มันลมพุ้นน่ะ
เอ้ยแม่แม่
คันหม่องน้องบีจอดขายอยู่สี่แยกนี่ ลมมันมาจั่งซี้เนาะ มันไปฝุ่นเลยเด้ มันมีแต่ขี้ดิน มันฝุ่น แล้วเนาะ เฮาจอดขายอยู่ประมาณจั่งซี้ ลมมันสิตีมาจั่งซี้เลย แต่รับเต็มๆ
เก็บเลยมัน
แม่น ข้าวผัดเอาใส่ถุงไว้ก่อนลูก เอาใส่ถุงไว้ ไว้ถ้ากินกับน้ำซุปมันนั่น
บ่มี
เห็นบ่ ไง ไง อ้าปากก็บ่ได้ ล้างหน้ายามมื้อแลงนี่ หยาจากซาก นึกว่าแม่นตั้งแต่อิหยังเกาะ นึกว่ามีแต่ขี้ดิน
จะมีเขาเอิ้น
อิหยัง
เนาะ ไม่ได้มา
ออกมาเก็บของ
ไม่อยู่ในบ้าน
เออ อยู่ในบ้านก็อยู่ในบ้านนั่นแหละ มาเก็บของช่วยน้องเขาก่อน มาเอาอันนี้ เอาข้าวใส่ลูกแล้วไปให้หมาเร็ว น้ำต้ม
หันกล้องไปก่อน
ออกมา
หันกล้องไปก่อน
ออกมา
หันกล้องไป
มึงเด็กน้อย ม.2 พี่น้อง
โอ้ย
โพด เอาให้ยายเอาใส่ถุง มี
นี่
หลายบ่ บ่หลายก็เท่มา
หลาย
เอาข้าวใส่น้ำ
เอาไปเทให้หมา
เอาข้าวใส่ อันนั้นมันสิกินอีกอยู่
อยากขาดบ่ อยากขาดบ่
อุ้ย สะเอะได้บัด เอาน้ำมาแม่กินนะ
Y2K
น้ำมันเอาไปเทให้หมา
ไอ้เก่งที่สวยบอ
อันนั้นเทน้ำใส่มันเด้อแม่ สิเป็นล้าง เวลาล้างมันล้างง่าย
สวยบอ
เอาสวย
มีหอยทากด้วย
<laughs> กางเกงแม่น้องบี น้องพิมพ์เพิ่นบ่มีกางเกงขายาว น้องบีเลยไป แม่ลาวเลยไปซอกให้ เห็นตัวหนึ่งเลยมาใส่ ขายาวมันใส่บ่ได้ แนวแกแบบ เอาง่ายๆ อ้วนขึ้นพี่น้อง เอ้า บ่แม่นบ่
จุ๊บตื่น
โอ้ย แล้วมาเอาไปเข้าตู้กับข้าวไว้นำเด้อจอย พอแล้ว อย่าฝานหลาย สิฝานเหมือนหันบ่ ฮ้องเว้ากันเอาพี่น้อง หลังบ้านน้องบีแตะบ่ได้เลย มันลมมันอุ้มไปแล้วมันไง เปิดแนวนั้นเห็นบ่ มัน เพราะมันเป็นโล่งอยู่ข้างเทิง แล้วเวลาดินมันไปมันสะพัดเข้าในครัว น้องบีได้กวาดจนไม้กวาดสิหักแต่ละมื้อ เอาเดี๋ยวเอาไปเข้าตู้กับข้าวไว้ลูก
แม่ยังคั่วหัดเป็นอะไร
หยา มันบ่แม่นหัด
เออ มา ลงมือต่อ
มีดเอามือเด้อ
เอามา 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 แล้วมาเฮ็ดงาน
บอกให้นอนเผลอแป๊บเดียวลักมาเฮ็ดซะบ่ ฮะ ไผบอกให้เฮ็ดเนี่ย
มีผู้บอกเนาะ
บ่มีผู้บอก แล้วเป็นหยังคือบ่พาหลานนอน
ยายชวน
สินอนจั่งใดล่ะ มันเฮ็ดอีหยังอยู่นี่
ฮะ มันเฮ็ดหยัง
หน่อยหนึ่งเฮ็ดอันนั้น หน่อยหนึ่งเฮ็ดอันนี้
คือบ่ไปนอนกะซุ่มนำเขา
เออ
หวาย
ยุง
ฮะ
ยุง
ยุงหนาวจะ
บ่มียุงดอก
หนาวบอกคักเลยแม่นี่หั่น
เดี๋ยวบ่ายโมงน้องบีล้างถ้วยกวาดเฮือนแล้วก็ไล่เข้าเฮือนแล้วพี่น้อง มันลม อยู่ข้างนอกบ่ค่อยได้ ลมมันแฮง มื้อวานนี่แฮงอ้าปากบ่ได้เลย แฮงคักกว่านี้ ปิดหลังบ้านนำเด้อ เอาอันปั้นข้าวใส่ลูกแล้วขยำขยำลงแล้วเทให้ผู้ละถ้วย
นี่เห็นแล้ว
บ่ ฮะ แล้ว น้องบีสิไปดังไฟ ต้มหน่อไม้ก่อน สิไว้ถ้าแกงมื้อแลงพี่น้อง หน่อไม้พ่อสับเข้ามาให้มื้อเช้า
ผู้ใดคร้านออกกำลังกาย มาฝานบักอื้อ
เป็นหยัง
500 หน่วยกล้ามขึ้นเลย
โอ้ย
อันนี้จักหน่วย ห้าหน่วยมั้ง ปวด
เป็นหยังคือถอดเสื้อแขนยาว
เวลาที่นอนแล้วมันมาบอกว่าจุกมันนะ มันทำเข้าไปมันเจ็บ
มันหนาว
ไม่ต้องใส่หรอก
น้องบีก็ถอดเพราะว่าอันไปเตะข้าวซอยแม่แล้วมันฮ้อน เตะข้าวแล้วก็เลยฟ้าวเข้ามา มันบ่มีผู้อยู่นำยาย ตาไปงานศพพี่น้อง งานศพพี่น้องอยู่ในบ้านนั่นล่ะ
งานที่ไม่ใช่
เพิ่นไปเก็บฌาปนกิจ
งาน เออ นั่นแหละ ใช่ ทำอะไร มาแล้ว
เอาอันนี้เอาไปฝานยาง
ก็เอานี่แหละฝานยาง
อยู่หลังตู้เย็นมีด
แม่บีให้แบบนี้ใส่ไข่
โอ้ย มันหัดลูก มันไง มันเฮ็ดยาก แก๊สบ่มี
เฮ็ดแม่
เตาไฟ
มันสิแล้ววัน
มันล่มนี่แล้ว ไปพี่น้อง ขอบพระคุณหลายๆ สำหรับคลิปนี้แล้วก็คลิปที่ผ่านมาเนาะ รอติดตามคลิปต่อไป มาเบิ่งสองเฒ่า โอ้ย สองเฒ่าว่าซั่น ยายกับเด็กน้อยสองคน
สาวมา
พากันเฮ็ดอีหยัง น้องบีลอยไปเอาข้าวไปสี ลอยน้องบีเฮ็ดมั่งแหน่
ก็แม่ก็ยังลอยไปเล
โอ้ย แก่เขาไปสีตึงเคิงตึงเคิงพุ้น อยู่โรงสีพุ้นพี่น้อง ใส่ล้อเข้ามา ควงล้อแล้ว แม่จ๋าหัวขวัญว่าซั่น
แม่ว่าลม
บ่ล่ะเนาะ ควงล้อแม่ก็นั่งทับ
แม่ก็ย่านมากเลยเด้อ
ใส่ล้อ
ย่านมันหนีบจ้ะ
ไป ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้น้องบีนำเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ รอติดตามคลิปต่อไป สำหรับมื้อนี้ไปก่อน กราบสวัสดีจ้า